สวัสดีค่ะทุกคน Bonjour à tous Comment allez-vous? สวัสดีนะคะทุกคน วันนี้เจสวัสดีทักทายเพื่อนๆนะคะ จากในแปลงผักในสวนผักนั่นเองนะคะ ข้างๆนี้ก็จะเป็นแตงกวานะ วันนี้ เอ่อ เจ จะมาเก็บแตงกวานะคะ เนื่องจากว่า สองวันที่ผ่านมาเจไม่ได้เข้ามาดูในแปลงในสวนผักเลยนะคะ เนื่องจากว่า ไปเรียนแล้วก็ออกไปทำธุระกับผู้ชายนะคะ ทำให้ไม่ได้เข้ามาดูแปลงผักเลย แล้วก็วันนี้ แตงกวาลูกใหญ่มากแล้วค่ะ เพิ่งเห็นเห็นตอนเล็กๆค่ะ แล้วก็สองวันที่ผ่านมาไม่ได้เข้ามา ก็เลย วันนี้มีเวลาว่างก็ เข้ามาดู บังเอิญว่าโตแล้วนะคะ ก็เลย จะทำคลิปให้เพื่อนๆดูตอนมาเก็บแตงกวารอบแรกนะคะ ของปีนี้นะอ้อ ต้องบอกว่าตอนนี้ที่ฝรั่งเศส เมืองที่เจอยู่นะคะ อากาศร้อนมากๆเลยค่ะ ร้อนร้อนมากๆจริงๆ แต่ว่าวันนี้มีหมอกลง เมื่อวานร้อน สามสิบเก้า องศา เอ้ยไม่ใช่ค่ะ สามสิบเอ็ด องศา แต่ว่าร้อนมากๆ ร้อนเหมือนกับที่เมืองไทยบ้านเราเลยนะคะ วันนี้เลย มีหมอกตอนเช้า นี่ตอนที่เจมาถ่ายอยู่ที่ประมาณ เก้าโมงเกือบสิบโมงนะคะ ก็ บรรยากาศก็มีหมอก ไม่เห็นแสงแดดเลยค่ะ วันนี้น่าจะ มีหมอกลงหรือไม่ก็ตามพยากรณ์อากาศวันนี้จะอาจจะมีลูกเห็บนะคะ ก็ต้องรอลุ้นกันว่าตอนบ่ายจะมีลูกเห็บไหม แล้วก็ตอนนี้เดี๋ยวเรามาเก็บแตงกวากันค่ะอ้อแล้วก็พอเข้ามาในสวน หญ้าขึ้นเต็มเลยค่ะอ้อแล้วก็มีผัก ผักขม อันนี้เจคุยกับเพื่อนแล้วก็ดูคลิปดูจากหลายๆคลิปที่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 บนช่อง YouTube นะคะ บอกว่า ผักโขม ซึ่งในสวนที่ในแปลงผักของเจมีเยอะมาก แต่เจไม่เคยกินต้องบอกก่อนว่าเจไม่เคยกินทั้งที่ตอนที่อยู่ไทยแล้วก็อยู่อยู่ที่นี่นะคะ ไม่เคยกินแล้วก็ไม่รู้เคยรู้ว่าต้องทำอะไรยังไงเพื่อที่จะเอาไปกินนะคะ ก็เลย เดี๋ยวจะโชว์ให้เพื่อนๆดูด้วยค่ะ แต่ก็ไม่ได้เก็บนะคะ ก็จะมีมา เอ่อเก็บแตงกวาแล้วก็ตัดอ้อวันนี้เราจะตัดคะน้าด้วยค่ะ เป็นรอบแรกของการเก็บคะน้าตัดกระคะน้าเห็ดหอมไปผัดนะคะเดี๋ยวเดี๋ยวมาดูกันค่ะว่าคะน้าของเราจะต้นขนาดไหนนะคะ แต่ต้องบอกเลยว่าใหญ่มากๆค่ะทุกคน แล้วเดี๋ยวเรามาตัดแตงกวาแล้วก็ไปตัดคะน้ากันอ้อวันนี้มีเวลานะคะ เจไม่มีเรียนแล้วก็ไม่ได้ออกไปข้างนอก ก็เดี๋ยวว่าจะเด็ดใบพริกออกด้วยนะคะ แล้วก็ใบของมะเขือเทศ แล้วก็รวมถึงใบแตงกวาด้วยค่ะ เดี๋ยวจะเด็ดทิ้งนะคะ เพราะว่าเยอะมากๆแล้วค่ะ ก็จะได้ไปบำรุงลูกนะคะ เด็ดใบทิ้งนะ ก็เดี๋ยวเรามาตัดแตงกวากันเลยค่ะทุกคน ไปเลยค่ะ อุ้ยทางนี้ออกไม่ได้แล้ว ต้องมีอะไร ได้สามลูกเลยนะคะทุกคน ลูกใหญ่ด้วยนะคะ นี่ แล้วก็อีกลูก อันนี้ก็ลูกใหญ่แล้วนะ ดกมากๆเลยค่ะพันธุ์นี้นะ มีสองต้นนะคะทุกคน แตงกวาญี่ปุ่นนะคะ ใบก็หนานะ ใบก็หนาแล้วก็ใบก็ดกด้วย ติดหลายลูกเลยนะคะทุกคน เหมือนจะทุกข้อทุกแง่งเลยนะที่มีที่มีลูกนะคะ นี่ อุ้ยลูกแฝด เห็นไหมเนาะ นี่ ดอกนี้เป็นลูกแฝด ดูไม่รู้ไม่รู้จะติดหรือเปล่านะนี่ ตัดแต่งแตงกวาเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เห็นดอกชัดเลยเนาะที่ <laughs> ตอนนี้เนาะ โอเค เดี๋ยวเราไปเอาไปเด็ดใบพริกกันดีกว่าค่ะทุกคน โอเค ไปเลยค่ะ ไปเด็ดใบพริกกันนะ ตอนนี้ต้นพริกของเรางามมากๆเลยนะคะทุกคน แล้วก็เริ่มมีดอกออกมาแล้วนะคะ แล้วเดี๋ยววันนี้เนื่องจากว่ามีเวลานะคะ ไม่ได้ทำอะไร แล้วก็ไม่ได้ไปเรียน แล้วก็ไม่ได้ออกไปข้างนอก เอ่อ ก็จะมาเด็ดใบพริกออกนะคะ ลุยกันเลยค่ะ ตอนนี้เราอยู่ที่แปลงคะน้าเห็ดหอมแล้วนะคะทุกคน <laughs> เป็นอะไรเนี่ย ทำไมพูดแบบติดๆขัดๆเนาะ ตอนนี้เจอยู่ที่แปลงคะน้าเห็ดหอมแล้วนะคะ แบบว่าต้นใหญ่มาก บางต้นก็ยังเล็กๆอยู่นะคะ แต่ว่าโดยส่วนใหญ่โดยส่วนรวมส่วนมากแล้วก็ตัดกินได้แล้วค่ะ แล้ววันนี้เจจะตัดคะน้าไปบางส่วนนะคะ เพื่อไปผัดผักรวมให้ผู้ชายทานนะคะ ตอนเย็นนะ ตอนนี้ก็ช่วงบ่ายเนาะ เจมาตัดคะน้าตอนช่วงบ่ายนะคะ เนื่องจากว่าเมื่อตอนเที่ยงหลังจากทำความสะอาดแตงกวาไปนะคะ แล้วก็ผู้ชายโทรมาให้ไปรับเพื่อที่จะมาทานข้าวเที่ยงที่บ้านนะคะ แล้วก็ตอนนี้เจก็ไปส่งผู้ชายเรียบร้อยแล้วค่ะ กลับมาจากส่งผู้ชายก็มาเข้าแปลงผักต่อ แล้วก็ทำความสะอาดพริกนะคะ กับมะเขือเทศ แล้วก็ตอนนี้ก็จะมาตัดคะน้าค่ะ เพื่อที่จะเอาไปทำอาหารมื้อเย็นกันนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่าต้นคะน้าของเจจะงามแล้วก็ต้นใหญ่ขนาดไหนนะคะ มาลุยตัดกันเลยค่ะ เดี๋ยวขอเลือกก่อนนะ มีแต่ต้นใหญ่ๆทั้งนั้นเลยค่ะทุกคน ต้นใหญ่ไหม โอเค นี่ ตัดไปทั้งหมด เจ็ดต้นนะคะ พอแล้วได้เยอะมาก เดี๋ยวเรา อ้อ มีถั่วลันเตาด้วยค่ะ แล้ว แต่มีไม่เยอะนะ เดี๋ยวก็จะเก็บถั่วลันเตาไปใส่ในผัดผักรวมด้วยนะคะ ไปเก็บถั่วลันเตากันเลย นี่เป็นผักโขมที่เจพูดถึงนะคะ เดี๋ยวเดี๋ยวเราจะมาเก็บให้ดูกันนะ แต่ว่าไม่ได้เอาไปทานนะคะ เนื่องจากว่าทำทานไม่เป็นนะ นี่ ส่วนนี้ นี่นะคะทุกคน มีแล้วนะ แต่ยังมีไม่เยอะนะคะ ก็เดี๋ยวจะเล็มๆไปนะคะ ที่ ที่พอมีนะ นี่ แล้วเดี๋ยวมาดูกันค่ะว่าเราจะได้ถั่วลันเตาเยอะไหมนะให้แค่นี้นะ เดี๋ยวไปหาเก็บกันต่อ อ้อ เดี๋ยวพาไปดูผักโขมนะคะ นี่นะคะทุกคน เนี่ย เยอะไหม ร้อน ลืมตาไม่ขึ้น นี่นะคะผักโขม แล้วก็เอาไปทำอะไรอ่ะ ทำไม่เป็นอ่ะ ต้องตอนอยู่ไทยก็ไม่เคยทำกิน แล้วก็ตอนนี้ก็ไม่รู้จะทำอะไรนะคะแต่มีเยอะมากๆเลยค่ะทุกคนใน ใน ในสวน ในแปลงผักนะคะ เพราะว่า อืม ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมถึงเยอะ แต่เยอะจริง เดี๋ยวไปอยู่ เดี๋ยวไปดูอย่างอื่นกันต่อนะคะ ไม่รู้ว่าในแปลงผักจะมีอะไรให้เก็บได้บ้างนะคะ ตอนนี้นะ ไปดูกันต่อเลยค่ะ ยังดูไม่ครบเลย อันนี้เป็นแปลงเครื่องเคียงนะคะ เจเรียกว่าเครื่องเคียงนะ เพราะว่ามีหลายอย่างผสมกันนะคะ จะมีทั้งผักชี ใบแมงลักนะ แล้วก็อันนี้จะเป็นโหระพาค่ะ ยังไม่โตเลยนะ แต่ก็มีขึ้นมาแล้วนะ ให้เห็นแล้วนะ มีจริงๆแล้วเจ๊ค่ะ เจ๊หยอดกะเพราไปด้วยนะคะ ทุกคน แต่ว่าไม่เห็นกะเพรา ไม่น่าจะติด แต่แมงลักติดแล้ว ชื่นใจดีใจนะคะ นี้ โอเค อุ้ย อันนี้ไม่ใช่ค่ะ อยู่ใกล้ๆกับแปลงสลัดนะ อันนี้ หว่านไว้จะได้แยกเอาไปปลูกนะคะ แต่ตอนนี้สลัดเราก็เยอะมากๆเลย กินไม่ทันแล้วค่ะ ตอนนี้ก็เริ่มแจกจ่าย เพื่อนบ้านแจกจ่ายน้องชายน้องสะใภ้แล้วนะ รวมถึงแม่ย่าด้วยก็เอาไปฝากแม่ย่าแล้วแล้วด้วยเหมือนกันนะคะ ไปค่ะเราไปดู สลัดกันนะ แต่ว่าสลัดจะปนไปด้วย หญ้าเยอะมากๆเลยค่ะ เดี๋ยวเราไปทำความสะอาดกันค่ะ ส่วนอันนี้เป็นแปลงสลัดค่ะ ดูออกไหมว่าเป็นสลัด อันนี้จะเป็นฟิลเล่นะ แต่ว่า มีหญ้าเยอะมากเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาทำความสะอาดกันเลยนะคะ โอ้เยอะมากๆเลยค่ะทุกคน พูดถึงหญ้านะที่เยอะมากๆ <laughs> เลยลุยกันเลยค่ะ ซูกินีนะคะ อันนี้พันธุ์สีเหลืองนะ เดี๋ยวเรามาตัดกันนะคะ อันนี้ก็เป็นซูกินีสีเขียวนะคะทุกคน เดี๋ยวต้นนี้จะมาตัดหนึ่งลูกนะ แล้วก็อีกต้นหนึ่งได้สองลูกนะคะวันนี้นะ มาตัดกันเลยค่ะ ใหญ่มาก สองลูกต้นนี้ แล้วก็อันนี้ก็เป็นซูกินีอีกพันหนึ่งนะคะทุกคน อืม ไม่รู้เหมือนกันว่าพันธุ์อะไรนะ แต่ว่าติดลูกแล้วค่ะ เป็นพันธุ์ที่ อุ้ย อันนี้นะคะ ติดลูกแล้วหนึ่งลูกตรงนี้นะ แล้วก็ มีอีกนะคะ เพราะว่ามีดอกออกเยอะมากเลย ก็อันนี้ค่ะ ลูกที่สอง แล้วก็ สามนะ ส่วนด้านใน <laughs> น่าจะมีอีกค่ะ แต่ว่าไม่ได้เข้าไปแล้วนะ อันนี้เป็น แม่ย่าซื้อมาให้นะคะ มาให้ปลูกนะ เพราะว่าเจก็ไม่เคยซื้อ ไม่เคยปลูก แล้วก็ไม่เคยกินมาก่อนเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าถ้าเกิดโตเต็มที่แล้ว จะหน้าตาเป็นยังไงและรสชาติเป็นยังไงนะคะ ตอนนี้ ได้เวลากลับบ้านแล้วค่ะ เพราะว่าเหนื่อยมาก เดี๋ยว เดี๋ยวค่อยมา อัปเดตให้เพื่อนๆดูอีกรอบหนึ่งนะคะในตอนนี้ก็ ใกล้จะห้าโมงเย็นแล้ว อยู่ในสวนแปลงสวนแปลงผักนานมากเลยค่ะทุกคนเนื่องจากว่าทำความสะอาดสวนด้วยนี่ดูมือ <laughs> เออไม่ได้เอาถุงมือมาด้วยนะคะ แล้วเดี๋ยวเรามา เจอกัน ที่บ้านนะ อุ้ยหนักมาก นี่วันนี้นะ ไปเจอกันที่บ้านค่ะ เอาละค่ะ ถึงบ้านแล้วนะ แล้วก็ ดื่มน้ำ เรียบร้อยแล้วนะคะ น้ำแอปเปิลเอ้ยน้ำสตรอเบอรี่นะ เนื่องจากว่าอากาศข้างนอกร้อนร้อนมากๆเลยค่ะ อย่างที่บอกนะ แล้วก็เจใช้เวลาอยู่ในแปลงผักประมาณ สาม ชั่วโมงกว่าๆนะคะ ร้อนมากๆค่ะ แล้วก็ ปวดเอวมากๆเลยค่ะ ด้วยความที่อายุเยอะแล้วเนาะ แล้วก็อ้วนด้วยนะคะ ทุกคน แล้วก็ทำให้แบบว่าก้มๆเงยๆอาจจะ ปวดเอวบ้างตามประสาคนอายุเยอะแล้วนะคะทุกคน อ่าสำหรับวันนี้นะคะอ่าเดี๋ยวเจจะเอาผักคะน้าผักถั่วลันเตานะ แล้วก็มาผัดผักรวมให้กับผู้ชายเป็นมื้อเย็นนี้นะคะ แต่ว่าคงไม่ได้ทำให้ดูเนื่องจากว่า เดี๋ยวอีกประมาณ สิบห้า หรือ ยี่สิบ นาทีเนี่ยค่ะ เดี๋ยวผู้ชายจะเลิกงานแล้วก็กลับมาถึงบ้านนะคะ แล้วก็เดี๋ยวต้องนั่งไปเป็นเพื่อนนางเพื่อไปหาคุณหมอค่ะ วันนี้มีนัดคุณหมออีกแล้วค่ะที่เมืองอิซัวนะคะ แล้วเดี๋ยว ยังไม่แน่ใจว่าจะกลับถึงบ้านกี่โมง ก็เลยคิดว่าน่าจะไม่ได้ทำคลิปตอนอทำกับข้าวให้เพื่อนๆดูนะคะ ยังไงยังไงแล้วก็คือเดี๋ยวคลิปหน้าถ้าเกิดมีโอกาสนะเจจะ เอาผักจากสวนนะคะมาปรุงมา ทำมากับข้าวให้เพื่อนๆชมกันนะคะ ถ้ามีโอกาสนะสำหรับคลิปนี้ฝากกันไว้ด้วยนะคะทุกคน หากชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็อย่าลืมกดติดตามให้กันให้กันด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้เจลาไปก่อนค่ะ แล้วเจอกันใหม่ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย อาวา อาเปียนโต ไปแล้วค่ะ